ถามว่าอะไร
แล้วถ่ายวิดีโอกันไง ถ่ายวิดีโอกันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่สวนน้ำโคลิมเบียครับ
นี่นะครับ
ไม่กำลังจะเดินไปที่จะว่ามันมีหมาไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มันมีจริงไหม
ไม่มีหรอก
ถ้าฟ้ามารับเราไปตรงเนี้ยหมดเลย
ไม่เดินไปกับป๋าสิ
นะ
ไม่มีหมาไปกับลุงเมย์
ไม่กล้า ไม่กล้า
ไปกับลุงเมย์
ไม่กล้ามาหมด
ฮะ
มีกล้าไหม ไม่กล้าแข็งกันเลย
ไป
ไม่เอากลัวหมา
มันจะไม่ให้จับ ไม่มีหมา ก็มากับลุงเมย์เนี่ย
ไม่มีจริงนะ
ไม่มี วิ่งได้เลย
ถ่ายเห็นวิดีโอข้างหน้า
ฮะ
ถ่ายเห็นข้างหน้าเลย
ไม่ได้ปรับปรับปรับเป็นปรับปรับเป็นแค่ portrait ของ ด้านหน้า